สวัสดีครับแฟนๆช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมครับเอามาถึงช่วงของกระแส Special หนึ่งประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับพี่เจตเลือกเอาเกมเวลาตีสองตรงนะครับฟุตบอลยูโรปาลีกนัดที่สองในรอบลีกเฟสเฟสนอตติงแฮมฟอเรสต์จากอังกฤษจะเปิดบ้านเจอกับมิดทิแลนด์จากเดนมาร์กนะครับฟอเรสต์เกมแรกบุกเสมอเบติสมา สองสอง นะครับแถมเกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกในลีกเนี่ยแพ้คาบ้านกับซันเดอร์แลนด์มา ศูนย์หนึ่ง เท่ากับว่าแอนปอสเตโคกลูมาคุมทีมยังไม่ชนะเลยนะครับสภาพทีมไม่มีโอลาไอนาดักกัสลุยก็ยังเจ็บตัวหลักๆก็มิเลนโควิดกับโมราโต้คุมเกมรับตรงกลางมีเอเลียตแอนเดอร์สันมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษนะครับแนวรุกก็ตัวเลือกเพียบครับมอร์แกนกิฟไวท์โอมารีฮัตชินสันคามาลันฮัสซันโอดอยกองหน้าเนี่ยคาดว่ารายการนี้น่าจะใช้อีกอร์เชซุสนะครับเพราะว่านัดแรกกับเบติสก็ยิงสองลูกครับคริสวูดน่าจะนั่งก่อนครับขณะที่มิดทิแลนด์เกมแรกรายการนี้เปิดบ้านชนะสวมการ์ดมา สองศูนย์ นะครับก็ไมค์ทาลเบิร์กกุนซือครับมีตัวหลักๆอย่างฟิลิปบิลลิงเราคุ้นกันเคยเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับมีบราโวโชกือซุงตัวเกาหลีใต้คู่หน้าเป็นฟรานคูริโนเล่นกับจูเนียร์บลูมาโน่นะครับเจอกันคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับเป็นการเจอกันครั้งแรกก่อนเกมฟอเรสต์เป็นต่อฟอเรสต์อย่างที่บอกไปฟอร์มหลุดนะครับไม่ชนะใครมาเจ็ดนัดติดต่อกันทุกรายการแอนมาคุมก็ยังไม่ชนะเลยครับหลังจากที่ปลดนูโน่นะครับแม่มิดทิแลนด์ชนะมาสามเกมติดแต่พี่เกียรติยังมองว่ามาตรฐานลีกยังค่อนข้างห่างนะครับเกมนี้เล่นในซิตี้กราวบ้านของฟอเรสต์ด้วยกระแสไหลฟอเรสต์น่าจะปลดล็อกครับฟอเรสต์จะเปิดบ้านชนะแน่การันตีหนึ่งประตูลุ้นประตูที่สองนะครับให้เชียร์นอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นกระแส Special หนึ่งประจำค่ำคืนวันนี้ครับ